วันนี้ครับมาทำไข่ต้มยำมะม่วงกัน เตรียมวัตถุดิบนะครับ มีพริกซอยนะครับ มะนาว เดี๋ยวไข่เอาไปต้มนะครับ เดี๋ยวซอยมะม่วงกันซะหน่อยครับ เรียบร้อยครับ มะม่วง ซอยเรียบร้อย เตรียมยำได้นะครับ เดี๋ยวรอไข่ต้มก่อนครับ ต้มน้ำนะครับ เตรียมทำไข่ต้ม เดี๋ยวเราใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อยครับ เรียบร้อยครับ แช่น้ำเย็นสักพักนะครับ เครื่องปรุงอย่างครับ หอมแดง เหลือหัวเดียว เดี๋ยวเติมกระเทียมเข้าไปแทน
นะครับหอมแดงเหลือหัวเดียวก็ ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ครับ ใช้กระเทียมแทนครับ สีอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่กินดีครับกินดี ปอกเสร็จเรียบร้อยครับ ไข่ต้มเนียนๆครับ
เนี่ยอันนี้ มันไม่พอดี
อ่ะเตรียมน้ำยำครับ ตอนนี้ สูตรมั่วๆของคุณแม่ ครับ ก็
ก็แล้วแต่ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย
ชอบเผ็ดมากครับ จัดหนักใส่ทั้งหมดเลย
เฮ้ยเยอะไป เดี๋ยวค่อยเอามาโรย
ใส่หมดเลย เหลือไว้โรยหน้าครับ อืม
ใส่น้ำเชื่อมนิดนึง
ก็ ใส่น้ำเชื่อมนะครับ นิดนึง มะนาว
มะนาวก็ตามชอบใจค่ะ ถ้าเปรี้ยวก็ใส่เยอะหน่อย
ทำไปชิมไปค่ะ
ก็ น้ำปลา ครับ เอามะม่วงไปคลุกกับน้ำยำครับ ถ้าแบบดุเดือดหน่อยก็เอาถุงพลาสติกใส่มือครับ ขยำเลย อันนี้ทำแบบผู้ดีหน่อยครับ เสร็จแล้วครับ ก็เอาเนี่ยฮะ ไข่ต้มจัดลงใส่จานนะครับ แล้วก็เอามะม่วงราด ง่ายๆแบบนี้ครับ
เพื่อความอร่อยครับ เอา ถั่วแอลมอนด์โรยซะหน่อยฮะ แล้วก็เดี๋ยว มี กุ้งแห้งป่นด้วยครับ
เอานะ
นะครับ โรยกุ้งแห้งป่นลงไปครับ นี่ครับ สีสันสวยงาม แล้วเอาพริกที่เหลือครับ โรยโปะหน้าหน่อยครับ เพราะว่าที่บ้านชอบรสจัดกันนะ เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไข่ต้มยำมะม่วง หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ น้ำลายไหลนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ